วังปัญหาน้ำขังในห้องน้ำจะเกิดขึ้นถ้าไม่เช็ค slope พื้นให้ดี ก่อนที่ปูกระเบื้อง ปกติในแบบแล้วจะระบุอยู่ที่ slope 1 ต่อ 200 1 ต่อ 200 คืออะไร คือ 200เซนติเมตรนะ จะมีระดับ drop ลงไปอีก slope 1เซนติเมตรเหมือนห้องน้ำห้องนี้ในโครงการเราเนี่ยความยาวของห้องน้ำจากผนังฝั่งโน้นมาถึงสุดที่ประตูฝั่งนี้จะอยู่ที่2เมตร50 2เมตร50 ถ้า1ต่อ 200 ก็อยู่ที่ประมาณ 1.2 เซนก็ตีไปว่าโอเค 1.5 เซน1เซนครึ่งประมาณนี้ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วน้ำจะไม่มีทางขังเลยน้ำที่ใช้บริเวณฝั่งนี้นะฝั่งที่เป็นฝั่งแห้ง ก็คือจะมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าเนี่ยถ้าน้ำหลงเจาะ เจอนองที่พื้นก็จะไหลลงไปลงที่ slope แล้วออกที่รู drain รูระบายน้ำฝั่งนี้นะฮะโครงการเราอยู่ในซอยอุบลคอนกรีตบ้านทองสี่แยกแรกเลี้ยวซ้ายสามแยกเลี้ยวขวาสุดซอยเบอร์โทรศัพท์ 0896285522 ผมอยู่โครงการทุกวันครับ